สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอปสีชมพูนะครับผมก็หลังจากลงสารมือแล้วก็หายไปสักพักหนึ่งนะครับพอดี ติดตัวลูกเข้าโรงเรียน <laughs> เข้าเรียนวันแรกนะครับก็ ก็เลยเพิ่งเพิ่งได้ได้ได้ทำที่อยากส่งลูกไปโรงเรียนแล้วตอนเช้านะครับผมวันที่สองนะครับวันแรกไม่ร้องไห้หรอกวันนี้ร้องไห้เลย <laughs> ร้องไห้หาแม่นะครับ <laughs> เดี๋ยวให้แม่ไปด้วยประมาณนั้นเลยนะครับผมอ่ะก็เรามาดูกันนะครับเรามาดูกันต่อระหว่างที่ช่วงนี้คือลูกเข้าโรงเรียนแล้วก็ทำให้มีเวลา พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะดูช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับผม อืม ก็ อ่ะเรามาดูกันนะครับผมวันที่ ก็ก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณนะครับที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ช่องก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมานะครับแต่ว่าอยากให้กลับไปถึง ห้าหมื่น ซับเร็วๆนะครับ หลังจากที่ช่องหวยเด็ดมาทุกวันปิดไปนะครับผมอ่าก็ตอนนี้ก็มีช่องนี้ช่องเดียวแหละนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับอ่ะอัปเดตสถานการณ์วันนี้นะครับวันนี้ณตอนนี้เลยเดี๋ยวแอดมินก็คือจะทำคลิปแล้วก็ลงเลยนะครับเพราะว่าไม่ลงนานละจะรีบทำคลิปเนี้ยแล้วก็ลงก่อนเลยแล้วก็อัปเดตสถานการณ์ไปด้วยเอ๊ะอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ตลาดเปิดมาสักวันสองวันแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ตัวที่อั้นจริงๆหรือว่าหาไม่ได้จริงๆณตลาดตอนนี้นะครับก็ อ่ะครับสถานการณ์ตลาดตอนนี้นะครับก็ตัวที่อั้นหนักๆจริงๆนะครับตอนนี้ก็คือห้า สามแล้วก็เจ็ดนะครับคล้ายคล้ายกับสารมือนะคล้ายๆกับสารมือนะของน่าจะมาจากมีคิดว่าน่าจะมาจากของเจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮงนะครับมีคิดว่าน่าจะมาจากของเจ๊นุ๊กนะครับอันนี้นะครับผมน่าจะเป็นผลนี้เลยนะครับงวดก่อนเจ๊นุ๊กเนี่ยเข้าเป็นสองตัวแต่ว่าเลขเลขก็จะหลายตัวอยู่พอสมควรเหมือนกันแล้วก็จะมีตัวเก้าสิบด้วยนะครับคล้ายๆกับของ ดุยพลันแต่ว่าดุยพลันเนี่ยเข้าต่อเนื่องมา มาหลายงวดนะครับคือหลุดหลุดงวดนึงแล้วก็เข้ามาสองงวดน่าจะสองงวดติดนะที่ผ่านมานะครับแต่ว่าของเจ๊นุ๊กเนี่ยจะหลุดไปก่อนหน้านั้นแล้วก็งวดก่อนเนี่ยเข้ามานะครับแต่ว่าก็เคยเข้าตรงๆมาก่อนเมื่อเมื่อนานมาแล้วนะครับหลายๆงวดแล้วนะครับ เลขอั้นในตอนนี้นะครับของพอเจ๊นุ๊กออกมาก็น่าจะอั้นเลยนะครับห้าสามเจ็ดนะครับก็คือให้ห้าสามเจ็ดแล้วก็ห้าเออแล้วก็สามหนึ่งห้านะครับสองชุดสองตัวนะครับผมอืมแล้วก็เน้นไปที่สามเจ็ดเจ็ดห้านะครับตัวที่เอ่อถ้ามินลองเทียบเทียบกับศาสตร์มืดดูนะคือคือเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูเทียบกับศาสตร์มืดด้วยกัน เออสามมืดในคำนวณจริงได้ได้เป็นห้าสองเจ็ดเนาะอ๋อจะรู้เป็นห้าสามเจ็ดนะครับผมต่างกันตัวที่สองกับสามนะครับแต่ว่าคือมันจะขยับเป็นห้าเจ็ดได้ไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะก็อยากให้การไว้เหมือนกันแต่ว่าแอดมินคิดว่ามันจะถ้าขยับน่าจะเป็นห้าเจ็ดหรือห้าสองมากกว่าครับถ้าเกิดไม่ใช่สองเจ็ดเจ็ดสองนะนั่นน่าจะเป็นแบบ ห้าเจ็ดหรือห้าสองมากกว่านะครับถ้าใจแอดมินนะแอดมินคิดว่าสามเจ็ดน่าจะลงล่างมากกว่านะครับถ้าถ้าตามสูตรของศาสตร์มืดนะครับแต่ว่าอ่าถ้าใครตามของเจ๊นุ๊กนะครับก็สามารถเลือกกันได้เลยนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างทุกตัวมีโอกาสถูกได้หมดนะครับผมอ่า ตอนนี้อันดับหนึ่งนะครับที่อั้นก็คือห้าสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามสามเจ็ดน่าจะเป็นตัวเดียวอยู่นะครับผมถ้าเกิดใคร อันอื่น เอ่อมันมีหลายที่เนาะตลาดมีหลายอันเนาะมันมีหลายตลาด <laughs> เดี๋ยวมีลงไว้ให้แล้วกันนะครับด้านล่างนะลงไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะลบทิ้ง ก็ก็จะลงไว้ให้สักสักระยะพักหนึ่งนะครับก่อนหวยออกนะครับผมเราอาจจะได้ลบออกนะครับผมก็จะลงลิงก์ไว้ให้แล้วกันก็คืออันที่บอกว่าตลาดเปิดตอนนี้ตัวสองตัวเนี่ยน่าจะน่าจะได้ละเต็มอยู่ตัวสามตัวก็ก็เต็มนะเต็มแต่ว่ามันเต็มแปดเต็มแปดร้อยอ่ะอืมกับเต็มเอ่อ เก้าสิบอืมน่าจะประมาณนั้นนะครับผม ก็ราคาก็ดีอยู่นะมีความดีแล้วก็ไม่ค่อยอั้นนะครับอั้นแค่นี้แหละนะครับก็คือณปัจจุบันตอนนี้นะครับตอนที่ลงคลิปนะตลาดเนี่ย เอ่อให้เป็นตัวที่อั้นน่าจะมีตัวเดียวคือแปดสามเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดเจ็ดสามแค่นั้นนะครับผม ตัวอื่นเลือกซื้อกันได้เลยปกตินะครับอันนี้คลิปนี้เอมินจะมาเทียบกับของศาสตร์มืดดูนะครับว่ามันตรงกันตรงไหนบ้างนะครับเจ็ดอ่าน่าจะความเห็นเดียวกันเจ็ดน่าจะมานะครับตอนนี้ตัวนี้จะเป็นเป็นห้ากับเจ็ดนะอันนี้ก็ห้าเจ็ดเหมือนกันนะครับมีห้ามีเจ็ดเหมือนกันแต่เจ็ดสามเนี่ยคิดว่าน่าจะลงล่างนะครับก็คือจะชนกันที่เจ็ดสามเหมือนกันแต่ว่า อาบีคิดว่าเจ็ดสามน่าจะลงล่างนะคำนวณสูตรสูตรมันก็ได้เจ็ดสาม เจ็ดสามจริงๆนะครับก็คือเจ็ดสามจริงแต่ตัวบนเนี่ยอามินก็ยังก็ยังคงคิดว่าก็ยังคงคิดว่าน่าจะ น่าจะน่าจะเป็นสองเจ็ดเจ็ดสองอยู่ นะครับแต่ว่าคือบางทีอาจจะขยับตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับถ้าตำแหน่งเนี่ยตัวสองห้าก็น่าจะต้องกันไว้สักหน่อยนะครับแต่ว่าตัวหนาเป็นแบบสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับแล้วก็สองห้านี่นะน่าจะน่าจะสองห้ากับห้าเจ็ดน่าน่าสนใจนะครับ เอ่อ อ่าแต่ว่าตามที่อามินมั่นใจเป็นเพราะว่าน่าสองเจ็ดเจ็ดสองน่าจะมั่นใจมากกว่านะครับผมอืม เพราะถ้าเกิดของเจ๊นุ๊กนะครับก็มี เอ่อสามหนึ่งห้านะครับแล้วก็ห้าสามเจ็ดนะครับแล้วก็มีหนึ่งสาม สามสอง หนึ่งห้าแปดเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดเจ็ดห้า สามเอ้ยตัวเจ็ดห้านี่น่าจะชนชนกับของสามมืดเหมือนกันนะครับตัวสามเจ็ดเจ็ดห้า อ่าครับอ่าตัวชนก็จะเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับถ้าเกิดเทียบระหว่างของตัวสามมืดแล้วก็เจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮงนะครับสำหรับใครที่ตามอยู่แล้วก็คิดว่าสองคนนี้นะครับถ้าเกิดถูกเหมือนกันนะครับก็จะตัวเดียวเลยนะครับที่ชนกันก็คือเจ็ดห้าห้าเจ็ดครับสำหรับทางเลือกอื่นนะสำหรับคนที่ตามอยู่นะครับแล้วก็ ตัวสามเจ็ด สามเจ็ดน่าจะอั้นไปแล้วนะครับผมตามประวัติเดิมที่ผ่านมา ชุดสามตัวที่อั้นนะครับที่อั้นตัวแรก ประมาณสิบงวดน่าจะสิบงวดที่ผ่านมาตัวที่อั้นตัวแรกเนี่ย ไม่ออก <laughs> ไม่ออกนะครับจะออกตัวอื่นแทนนะฮะ แล้วไอ้มีคิดอยู่ว่าเออคือด้วยความที่สามมือมันชนกับของดิพลันนะมีก็คิดว่าเอ๊ะมันพอมันออกมาตัวแรกเนี่ย มันจะเป็นตัวอั้นตัวแรกหรือเปล่านะครับมันคิดว่าอ่ะ ไม่ออกนะ <laughs> คือไม่ใช่อั้นตัวแรกแปลว่ามีโอกาสออกสูงเหมือนกันนะครับผมอันนี้คือเล่าเล่าให้ฟังเสร็จเราตามบัตรเก่านะครับตามที่แบบอั้นตัวแรกนะตอนนี้ตัวแรกตัวเดียวนะครับยังเป็น เอ่อ ห้าสามเจ็ดอยู่ยังเป็นห้าสามเจ็ดอยู่นะครับแต่ว่าใครที่เลือกตัวไหนสามารถเลือกกันได้เลยคิดว่าแต่มีคิดว่าเลขก็น่าจะวนอยู่ในนี้แหละนะครับในอยู่ในนี้แหละเพราะว่าจริงๆอ่ะมันเป็นด้วยกำลังของงวดก่อนเป็นเอ่อ หกสี่สองนะเมื่อก่อนเป็นหกสี่สองนะทำให้ ตัว อ่า หก สี่ สองนะครับตัวกำลัง เนี่ยมันจะหนักไปทางเจ็ดกับสองมากกว่านะครับแต่ว่าโดยตำแหน่งโดยตำแหน่งพอมันออกเป็นแบบ หก สี่ สองโดยตำแหน่งเนี่ยมันน่าจะเป็นสอง เจ็ด ก็คือ ยังไงมันก็น่าจะมีสอง เจ็ดอยู่อยู่ในเลขสามตัวในตัว ในออกมาแล้วก็ มันจะมีสูตรหนึ่งนะครับสูตรหนึ่งที่ให้ให้เลขสามนะครับเป็นสูตรบวกหนึ่งที่เคยลงไปให้แล้วนะครับสูตรบวกหนึ่งที่มันจะเป็นสามนะครับที่เอาตัวท้ายมาแล้วบวก ตัวท้ายตัวนี้มาบวกหนึ่งอ่ะสองบวกหนึ่งนะมันได้เป็นสามนะครับแต่สูตรนี้มีคิดว่าสูตรนี้น่าจะถูกทำลายโดยเลขสี่นะครับเพราะว่า เอ่อพอตัวสี่มาเนี่ยสูตรมันจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับ พอตัวสี่มาเนี่ย ตัวน้ำหนักของสูตรมันจะเปลี่ยนทางไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเอ่อสี่เนี่ยไม่มาประมาณสิบกว่างวดเนาะแล้วหลังจากนั้นตอนรอบก่อนพอสี่มาปั๊บมันมีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแปลงทางไหนอ่ะเดี๋ยวเราดูกันถ้างวดนี้นะครับเป็นสองกับเจ็ดจริงๆนะครับมันก็จะได้เลขในงวดต่อไปเลยนะครับคือถ้างวดนี้เป็นแบบมีเลขสองเลขเจ็ดอยู่ในชุดสามตัวนะครับงวดต่อไปคือมันจะเป็น แนวโน้มมันจะพลิกเป็นอีกอันหนึ่งนะครับซึ่ง เอ่อมันจะเป็นต่อเนื่องของของอีกทางหนึ่งของอีกสายหนึ่งนะครับผมอ่ะแต่ถ้าสายตัวสามเนี่ยสายตัวสามเนี่ยมันจะเป็นสูตรสองบวกหนึ่งนะครับก็คือสูตรเอาตัวสองเลขท้ายเนี่ยมาบวกหนึ่งมันได้สามในงวด แล้วก็ลากลงมานะครับให้กลายเป็นสาม สูตรเนี้ย เอ่ออาจารย์คิดว่ามันน่าจะเป็นเจ็ดหรือแปดงวดนะหลุดหลุดครั้งหนึ่งนะครับมีหลุดครั้งหนึ่ง แล้วก็เอ่อเหมือนหลุดงวดก่อนด้วย อ่าเหมือนงวดก่อนก็หลุดด้วยก็คือหลุดมาสองครั้งละ เอ่อคือคือบางครั้งอาจจะคิดอาจจะเอามาใช้เป็นแบบเอ่ออาจจะแบบหลุดสองในสิบอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะเมื่อก่อนน่าอาจจะน่าจะกลับมาอะไรเงี้ยแต่ว่าคิดว่าพอสี่มาเนี่ย ตัวสูตรเนี่ยมันน่าจะปรับเปลี่ยนไปแล้วนะครับพอสี่มาเนี่ยสูตรมันจะเปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งนะครับผม ซึ่งน้ำหนักมันน่าจะไปอยู่ที่สอง เจ็ดมากกว่านะอันนี้ก็คือตามแนวทางนะครับผมอันนี้ก็คือเล่าในทางของสามหมื่นนิดนึงนะครับผมนิดนึงนะครับแต่ว่าสำคัญที่ตามของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับก็เลือกได้เลยนะครับก็คือแม่นเหมือนกันเข้าอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับจะมีหลุดบางช่วงเข้าเข้าอยู่เรื่อยๆแต่หลังๆนี่จะเข้าเป็นสองตัวมากกว่ามากกว่าสามตัวนะครับ เอ่อในช่วงที่ผ่านมาหลายๆงวดนะครับคือเจ๊นุ๊กเนี่ยเคยดังมาก่อนในตอนที่เข้าสามตัวนะครับในงวดงวดนู้นเลยนานเลยนะครับผมอืม อ่าของเจ๊นุ๊กเนี่ยก็คือจะดัง ในช่วงหนึ่งในตอนนั้นนะแต่ว่าหลังก็จะเข้าบ้างเข้าแบบเข้าบ้างถูกบ้างแต่ว่าถ้าเทียบกันจริงของอาจารย์ดุยพลันจะเข้าเข้าบ่อยกว่าในในโทนในโทนที่ผ่านมานะครับอาจารย์ดุยพลันน่าจะเข้าเข้าได้เต็มๆมากกว่านะเข้าอยู่เรื่อยๆสองตัวเรื่อยๆนะครับมีสามตัวด้วยนะครับประมาณอย่างนั้นแต่ของดุยพลันเอ่อไม่ได้เป็นแบบออกมาเปิดหน้าแบบ เอ่อเปิดหน้าทำเฟซอะไรเงี้ยให้มันเป็นกระแสเป็นข่าวประมาณอย่างนั้นคล้ายๆกับสามมือสามมือก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือเอาให้ เอฟ ซี แบบนี้แหละก็คือทำผลให้ เอฟ ซี คล้ายๆกันนะครับเอ่อสามมือกับของดุยพลันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เอ่อคือไม่ได้เป็นกระแสท่านเองนะครับถามว่าแม่นไหมแม่นมากนะครับสามมืดแม่นไหมก็แม่นมากเหมือนกันนะเข้าสามงวดสามงวดเต็มๆเลย นะครับก็คือเราให้เลขแค่นี้เลยคือ คือให้เลขน้อยตัวมากในของศาสตร์มืดแต่ว่าก็เข้าเต็มๆเลยนะทำให้แบบได้น้ำหนักแบบเต็มๆเลยแหละอืมในส่วนของศาสตร์มืดนะแต่ว่าหลุยพลันเนี่ยจะมีเลขมากกว่าหน่อยนึงมากกว่าแต่ว่าเข้าตลอดไหมก็เข้าตลอดเหมือนกันนะครับผมของเจ๊นุ๊กก็เข้าอยู่เรื่อยๆแต่ว่าด้วยความที่เป็นกระแส ก็เลยดังขึ้นดังเหมือนกับเจ๊ฟองเบียร์หรือแม่น้ำหนึ่งอันนี้ก็คือ เล่าตามเทรนด์มันจริงๆนะครับจะเป็นแบบนั้นแล้วก็มีหลายๆสูตรที่แบบเข้าต่อเนื่องอย่างซื้อหวยอย่างโยมเนี่ยเข้าตลอดเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เป็นดังหรือว่าเป็นเลขอั้นอะไรนะครับเพราะว่า เอ่อเพราะว่าเพราะว่าคือไม่ได้เป็นกระแสละไม่ได้เป็นไม่ได้ออกเฟซออกแบบข่าวลงข่าวหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นกระแสแบบนึงถามว่ามีหลายๆโพยที่แม่นไหมแม่นมากๆเหมือนกันแค่ แม่นกว่าของแบบน้ำหนึ่งไหมที่ฟองเบียร์ไหมก็มีหลายๆโพยที่แม่นเหมือนกันนะแต่ว่าแค่ไม่ได้ออกกระแสท่านเองเพราะว่าอย่างซื้อหวยอย่างโยมเนี่ยก็เข้าสามตัวหลายงวดเหมือนกันหลายครั้งเหมือนกันเออแล้วก็น้าอ้วนแล้วก็เข้าสามตัวหลายครั้งเหมือนกันนะครับ เอ่อตัวทั้งส่วนแรกส่วนใหญ่ก็คือเข้าสามตัวเหมือนกันนะส่วนแรกแอฟฟินิกนั่นเองคือ ส่วนใหญ่ตอนนี้คือไม่ไม่ได้เปิดหน้าแล้วก็ไม่ได้เป็นกระแสทำให้แบบ ไม่ไม่ แต่มันก็ทำมีข้อดีอย่างก็คือมันไม่ได้เป็นเลขอั้นนะครับผม คือมันไม่ค่อยเป็นเลขอั้นเพราะว่าคนไม่ได้แบบซื้อตามเพราะคนจะดูข่าวเนาะถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ไม่ใช่คอหวยจริงๆอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแต่ว่าคนที่ดูข่าวอาจจะไม่ได้ซื้อหวยทุกงวดอะไรเงี้ย อ่าเป็นบางครั้งที่แบบมีกระแสข่าวเลขดีมาอ่าคนซื้อกันเยอะตามซะหน่อยอะไรเงี้ยคนก็จะมันทำให้แบบมันคนก็จะซื้อเยอะพอซื้อเยอะปั๊บมันก็อั้นทันเองตัวอั้น ของเจ๊นุ๊กก็เหมือนกันนะครับก็คือด้วยความที่เป็นกระแสเป็นข่าวเนาะก็คือแบบมาแรงแล้วอย่างเหมือนกับพวกแบบแม่น้ำหนึ่งมาแรงก็ไหนก็อ่าอั้นนะ เออเจ๊พวกยังไม่แรงไหนก็อ่าอั้น อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเจ๊นุ๊กก็มาแรงก็อั้น <laughs> คืออั้นตัวแรกเหมือนกันนะเพราะคนก็จะโหมไปซื้อนะครับโหมไปซื้อทำให้แบบ น้ำน้ำหนักมันก็ก็ ก็ค่อนข้างเยอะพอเยอะปั๊บเขาเวทเวทน้ำหนักเราเป็นเจ้ามือเนาะมือเวทน้ำหนักปั๊บอ่า อ่ามันต้องกระจายไปตัวอื่นเพราะว่าถ้าเขาถูกปั๊บเขาจะหมดเยอะนะครับเหมือนอย่างช่วงที่ แม่น้ำหนึ่งช่วงหนึ่งที่ที่ถูกเยอะๆที่ที่แบบให้แม่นๆแบบสามตัวสองงวดติดอย่างเงี้ย เอ่อเจ้ามือครับเรียบร้อยเลยนะครับหรือว่าโดยเฉพาะขายย่อยทั้งหลายที่รับเองกินเองตายเองเลยนะครับตอนที่แบบบางคนแบบเสียไปหกสิบล้านอะไรเงี้ยเป็นข่าวเนาะ ไม่จ่ายเพราะไม่มีจ่ายนะครับคือรับรับงานที่ว่าไม่ถูกนะ แต่ถูกเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยตรงตัวตรงๆเต็มๆอะไรเงี้ยของ แม่น้ำหนึ่งในในช่วงนู้นนะครับทำมันทำให้เป็นแบบกระแสของการอั้นเลขมาตั้งแต่นับปัจนั้นเป็นต้นมานะครับที่แบบหนึ่งถูกสองตัวหลายๆงวดนะครับแล้วก็ถูกสามตัวโป๊ะโป๊ะอ่าสองครั้งติดอย่างเงี้ย เรียบร้อยเลยนะครับเจ้ามือขายย่อยตายเรียบเลยนะครับแต่หลังๆเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยเห็นเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นแล้วนะครับทำให้แบบเจ้ามือก็เริ่มฟื้นกลับมาฟื้นกลับมาฟื้นกลับมานะครับเพราะว่าเอากำไรจากเรานี่แหละ <laughs> เอาไปกับแบบเจ้าหวยทั่วไปเนี่ยอ่า แต่สามารถเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้เราได้น่าจะได้กำไรจากมือกันบ้างอยู่นะครับพอสมควรนะครับผมอืม นี่คือเล่า นิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ไม่ได้ทำคลิปหลายวันละ <laughs> แต่ยุ่งอยู่นะครับผมก็เลยเล่านิดนึงนะครับ ถ้าถามไม่มีมันก็ยังเชื่อมั่นในของศาสตร์มืดอยู่นะครับเพราะศาสตร์มืดก็ค่อนข้างจะ เอ่อคำนวณเองนะผมคิดว่า นี่ก็น่าจะมาน่าจะมาแล้วถ้าเจ็ดสองสองเจ็ดมีเจ็ดสองสองเจ็ดอยู่ในเลขสามตัวในงวด งวดที่จะถึงนี้มันจะทำให้การคำนวณมันมันต่อเนื่องไปอีกในงวดต่อไปนะครับคือ มันจะมองเห็นเลขในงวดต่อไปเลยประมาณอย่างนั้นเลยนะครับผมเพราะว่าคือเพราะว่ามันก็มันเป็นแบบ step อะตึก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 อ่าหนึ่งสองเหมือนกับเราขึ้นบันไดนะบันไดนี้เราก็ขึ้นบันไดนี้ต่ออะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยมันจะต้องมีปรับสูตรนะปรับสูตรใหม่ แล้วก็ เปลี่ยนไปอีกสูตรแบบหนึ่งนะครับประมาณนั้นเลยนะครับผมแต่ศาสตร์มืดก็ไม่ได้ปรับมาตั้งแต่งวดแรกที่ทำนะครับคือ คือไม่ไม่ได้ปรับแบบปรับไปเลยนะตัวศาสตร์มืดเนี่ยค่อนข้างจะมีตัวหลักเนาะตัวหลักเสร็จผมก็ใช้แบบตัวอื่นมาประกบมาคู่นะครับหลายๆอันมาประกบเพื่อให้ได้เลขสามตัวนะครับเลขสองตัวสามตัวตรงนะครับก็คือเข้าสองตัวน่าจะสามงวดจากห้างวดนะ เราก็เลขแบบเดียวๆเลยเลขเดียวๆตัวเดียวเลยนะ ในชุดสองตัวนะอืมแล้วก็เออ เราก็มีโต๊ดเนาะโต๊ดอันหนึ่งนะในในในห้างวดนะเขาเข้าตรงตรงสองโต๊ดหนึ่งนะครับแล้วก็หลุดหนึ่งงวดที่หลุดคืองวดที่แอดมินคำนวณผิด <laughs> จริงๆมันเข้าอยู่นะครับ เจ็ดแปดเป็นหนึ่งแปดออกหนึ่งแปดนะแต่เป็นแบบคำนวณผิดเองนะสภาพจริงทำให้สถิติมันเคลื่อนแต่เราก็เราก็ต้องลงตามจริงนะครับตามจริงตามที่ลงให้ เอฟ ซี จริงๆแต่ว่าอ่ามันแบบคำนวณผิดจริงๆมันต้องบอกว่าคำนวณผิดจริงๆในงวดนั้นจริงๆมีเลือกผิดจริงๆนะเลือกผิดตัวเป็นจริงๆทั้งที่มันมันต้องเป็นเลขนั้นนะครับด้วยสามเมื่อแต่ว่า แอดมินใช้ความเป็นส่วนตัว <laughs> ในการจับนะครับแต่ว่าเป็นงวดเดียวเลยที่มันใช้เพราะว่าตอนนั้นเป็นโควิดอยู่มันเหนื่อยนะครับน่าจะเป็นเลขนี้มากกว่าอะไรประมาณอย่างนั้นเลยนะแต่ว่ามันไม่ใช่นะมันต้องออกตามสูตรเลยนะครับผมตามนั้นเลยอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วมีคิดว่าจะขึ้นมาเล่านิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูผลอื่นกันบ้างนี่ก็คือของเจ๊นุ๊ก บารมีนะครับที่ตัวอั้นที่พูดเดี๋ยวผมตัวอั้นอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้ตัวเดียวตอนนี้ถ้าใครหาซื้อตัวอื่นไม่ได้จะมีจะลงไปให้ด้านล่างละกันเขาสมัครลงด้านล่างละกันของตลาดแดงละกันอ่ะเรียกว่าตลาดแดงละกัน มีอันตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียวสามตัวห้าสามเจ็ดแล้วก็สองตัวสองเจ็ดเจ็ดสองแค่นั้นนะครับ ในแผงลอตเตอรี่ตลาดแดง <laughs> เดี๋ยวทำลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ